หมอครับผมกิน finasteride 1มิลลิกรัมกับ minoxidil 2.5 มิลลิกรัมแล้วก็ทา minoxidil มาแล้วทุกวันเป็นเวลาอย่างน้อย 2 ปีแล้ว แรกๆดีนะครับหมอผมหนาขึ้นชัดเลยแต่ช่วงหลังทำไมกลับร่วงเยอะขึ้นคำถามนี้ครับเจอบ่อยมากครับผมและหมอเคยผ่านมาเองแล้วด้วยนะครับก็คือการที่เรากินยา finasteride และ minoxidil คู่กันมาเนี่ยช่วงแรกเห็นผลดีจริงครับผมของหมอใน3ปีแรกนี่ดีมากๆเลยผมหนาดกดำคิ้วเข้มขนตาหนาขึ้นนะครับเพราะว่าการรักษาด้วย2วิธีนี้เป็นมาตรฐานทองคำเลยครับหรือเขาเรียกว่า gold standard ในการรักษาผมล้านจากกรรมพันธุ์แต่พอผ่าน 2 ปีขึ้นมาแล้วเนี่ยผมทำไมถึงร่วงขึ้นอันนี้ต้องไปหาสาเหตุแล้วว่ามันร่วงขึ้นจากอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ที่คนเจอนะครับเขาเรียกว่าภาวะ telogen effluvium ครับหรือ TE ครับ TE เนี่ยคือภาวะที่ผมเนี่ยมันเข้าสู่ระยะ telogen ครับผมซึ่งเขาเรียกว่าระยะหลุดของผมนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่จะมีต้นเหตุนำมาก่อนครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมองย้อนกลับไป 3 เดือนก่อนหน้าว่าผมคุณเนี่ยผ่านสภาวะเหล่านี้มาหรือเปล่า 1. คุณลดน้ำหนักตัวลงมาหรือเปล่า 2. ขึ้นป่วยอย่างหนักหรือเปล่าหรือบางทีแค่ป่วยโควิดเนี่ยก็ทำให้ผมร่วงได้นะครับผมเพราะมันไปกระตุ้นการหลุดร่วงของเส้นผม 4. คือคุณขาดสารอาหารหรือเปล่าคุณขาดโปรตีนหรือเปล่าหรือคุณขาดอาหารเสริมบางตัวหรือเปล่าที่ทำให้สำคัญในการกระตุ้นรากเส้นผมและ5ครับคือคุณพักผ่อนน้อยเกินไปหรือเปล่าพักผ่อนน้อยหรือเพราะเครียดหนักๆเนี่ยทำให้ผมร่วงได้นะครับผมโดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักนอนไม่เป็นเวลาเนี่ยจะกระตุ้นให้รากผมคนหลุดได้ง่ายมากๆเลยถ้าคุณมีสี่สภาวะนี้คุณไปแก้ต้นเหตุตรงนี้ให้ดีครับผมผ่าน3เดือนไปเนี่ยผมคุณจะดีขึ้นเองส่วนถ้าผ่าน3เดือนมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ดีขึ้นคุณต้องกลับมาพิจารณาแล้วว่ามันเป็นจากยาหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่า plateau effect ครับหรือเขาเรียกว่าระยะทรงตัวคือหมายถึงว่าผมคุณจะไม่ได้กลับไปร่วงเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่แค่ว่ามันจะเริ่มมีร่วงบ้างผมจากที่หนาจะเริ่มบางลงบ้างนะครับเขาเรียกว่าเป็นระยะอิ่มตัวของการกินยาครับผมซึ่งอันนี้เจอทุกคนอยู่แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ happy กับผลลัพธ์เพราะว่าผมมันเริ่มบางเริ่มร่วงขึ้นคุณอาจจะไปใช้พวกหัตถการทางการแพทย์เช่นการฉีดนะครับหรือการคุณอาจจะเสริมพวกกลุ่ม growth factor บางตัวเช่น exosome หรือ PRP อะไรพวกนี้ครับเข้าไปที่รากผมของคุณเพื่อไปกระตุ้นการสร้างเส้นผมให้มันหนาตัวได้มากขึ้นหรืออย่างหนึ่งที่มันอาจจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือภาวะผมล้านจากกรรมพันธุ์ของคุณอ่ะมันหนักขึ้นหรือเปล่าซึ่งอันนี้อาจจะต้องทำการตรวจด้วยกล้องนะครับซึ่งต้องมาตรวจที่คลินิกนะครับเขาจะวิเคราะห์ว่าตอนนี้รากผมของคุณอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์ผมเส้นเล็กอ่ะมากขึ้นหรือเปล่าส่วนใหญ่แล้วถ้ามันมากขึ้นหรือว่ามันเกิน 40% ขึ้นไปนะนั่นบ่งบอกว่าภาวะผมบางจากกรรมพันธุ์ของคุณนะมันเอาไม่อยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องปรับเป็นยาที่แรงขึ้นนะครับผมเช่นเป็นจาก finasteride มาเป็น Avodart หรือเปล่านะครับอาจจะต้องทำหัตถการการแพทย์เพิ่มขึ้นเช่นการฉีด PRP หรือการฉีด exosome หรือการใช้พวกแสง LED ต่ำๆเพื่อกระตุ้นรากผมของคุณนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คุณเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้ว่าผมร่วงจากกรรมพันธุ์มันเป็นหนักขึ้นนะต่อไปผมอาจจะกลับไปล้านได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ยิ่งตรวจก่อนยิ่งรู้ก่อนยิ่งรักษาเร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีต่อตัวคุณนะครับถ้าใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงครับทักข้อความมาทางแบรนด์ได้เลยครับเราพร้อมจะตอบคำถามเรื่องผมของคุณเพราะเราคิดว่าคุณคือคนในครอบครัวของเรานะครับ